เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน จากแนวคิดนะครับ การแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าของวัตถุดำนะครับ นักเรียนไม่สามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆในห้องเรียนที่ปิดมิดชิด และไม่มีแสงสว่าง เพราะสิ่งของภายในห้องเรียนนั้นไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ข้อความดังกล่าวถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเอาแนวคิดเรื่องการแผ่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะของวัตถุดำเนี่ย นะครับเข้ามาเนี่ย มันสามารถอธิบายแบบนี้ได้ไหมว่าถ้า เราอยู่ในห้องที่ไม่มีแสง นะครับ ห้องมิดเลยนะไม่มีแสง นะครับ แล้วมีวัตถุอยู่ในห้องเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นวัตถุการที่เรามองไม่เห็นวัตถุเนี่ย เป็นไปได้ไหมนะครับ เอาแนวคิดเนี่ยมาอธิบายได้ไหมว่าการที่เราไม่เห็นวัตถุเนี่ยก็เพราะว่าวัตถุมันไม่ได้แผ่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ คำกล่าวนี้ถูกต้องไหม คำตอบคือคำกล่าวนี้ถูกต้องไหมครับ ที่เรามองไม่เห็นสิ่งของก็เพราะว่ามันไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับคำตอบคือไม่ถูกต้อง นะครับ ตอบไม่ถูกต้องครับคำกล่าวนี้ เอาประเด็นแรกก่อนไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับ เพราะวัตถุ ใดๆเนี่ยจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเสมอแหละนะครับ วัตถุที่ไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเนี่ยมันต้องเป็นวัตถุที่อยู่ในที่ที่0 องศาเคลวินอะนะครับศูนย์เคลวินมันมีไหม <laughs> คือบนโลกนี้ยังไม่สามารถสร้างศูนย์เคลวินได้นะเขาพยายามสร้างศูนย์เคลวินมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นภายใต้ศูนย์เคลวินบ้าง แต่ว่ายังไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ นะหรือในจักรวาลในอุณหภูมิของจักรวาลเนี่ยก็ไม่ถึงศูนย์เคลวินนะ นะออกไปในนอกโลกนะไปในอวกาศเลยอุณหภูมิก็ไม่ถึงศูนย์เคลวิน นะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าข้อความนี้ก็ไม่ถูกต้องนะไม่มีที่ที่เป็นศูนย์เคลวินก็คือไม่มีที่ที่ไม่มีการแผ่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ ดังนั้นเราเรียบเรียงยังไงดี <laughs> ต่อไปก่อนว่าไม่ถูกต้องนะครับเพราะ สิ่งของ นะ สิ่งของภายใต้ อุณหภูมิ ที่สูงกว่า0 เคลวิน 0 เคลวิน นะครับ จะมีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเสมอ นะครับ จะมีการ แผ่ คลื่น แม่เหล็ก ไฟฟ้า ออกมาเสมอ นะ งั้นถ้าจะบอกว่ามันไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ นะครับแต่การที่เรามองไม่เห็นวัตถุมันเกิดจากอะไรครับ หนึ่งแหละมันไม่มีแสงแต่ในเมื่อมันแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยคือแสงเนี่ยก็จัดเป็นประเภทหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถ้ามันแผ่ออกมาเราก็ต้องมองเห็นดิทำไมมองไม่เห็นเพราะอย่างนี้ครับนะ แต่การที่ เรา มอง ไม่เห็น วัตถุ นะครับ อาจจะเกิดจาก นะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงความถี่ที่ตามองเห็น เกิดจาก คลื่น แม่เหล็ก ไฟฟ้า ที่แผ่ออกมา ไม่ได้ อยู่ในช่วง ความถี่ ที่ตามองเห็น นะ หรือถ้าความเข้ม มัน ไม่เหมาะนะบางครั้งถ้าความเข้มของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันน้อยเกินไปตาของเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ หรืออาจจะเกิดจาก คลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า มีความเข้มน้อยเกินไป มีความเข้ม นะมีความเข้มน้อยเกินไป ตาก็เลยมองไม่เห็นเหมือนกัน นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปว่าการที่ ห้องที่ปิดมิดชิดมีวัตถุอยู่ด้านในแล้วเรามองไม่เห็นวัตถุดังกล่าว ไม่ใช่เพราะว่าวัตถุดังกล่าวนั้นไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะมันไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะเราก็เลยตอบว่าไม่คำกล่าวที่โจทย์กล่าวเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งของภายใต้อุณหภูมิที่สูงกว่า0องศาเคลวิน ซึ่งในห้องจะสูงกว่า0องศาเคลวินแน่นอน จะมีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเสมอ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาครับ มีนะ มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพียงแต่ว่าการที่เรามองไม่เห็นวัตถุอาจจะเกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาไม่ได้อยู่ในช่วงความถี่ที่ตามองเห็น นะครับ หรืออาจจะเกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีความเข้มน้อยเกินไป นะครับ เห็นนะเพราะฉะนั้นสาเหตุที่เรามองไม่เห็นก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมามันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตามองเห็น หรือถ้าอยู่ในช่วงที่ตามองเห็นความเข้ม ก็อาจจะน้อยเกินไปนะมันมี2ปัจจัยที่เราจะมองเห็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือไม่ก็คือความถี่มันเหมาะหรือไม่2ความเข้มมันเหมาะที่ตาเราจะมองเห็นหรือไม่ นะถ้าขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง มันก็มองไม่เห็นนะครับ โอเคนะ